ตอนที่ 5 การหยั่งรู้ทางวิญญาณ ถึงแม้เย่เหวยจะพูดไม่ดัง แต่ผู้เรียนในห้องเรียนต่างได้ยินชัดเจน หลังจากเงียบไปสักพักในห้องก็ได้ยินเสียงหัวเราะล้อเลียนเสียงดัง
ฮ่าฮ่าฮ่าเย่เหวยเจ้าคิดว่าเป็นใคร ศิษย์พี่จือเหยียนไร้ฝ่ามือซานชงเชาซี่ เย่เหวยเจ้าก็แค่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรกไร้ค่าที่สุดในชั้นเรียน ยังจะกล้าพูดว่าวิชาเทพเซียนที่ศิษย์พี่จือเหยียนไร้มีปัญหา
เย่เหวยไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ
แค่ศิษย์พี่จือเหยียนชมไม่กี่คำ หางก็ชี้ขึ้นฟ้าแล้วเหรอไง
ผู้เรียนจำนวนมากโจมตีเขาอย่างไร้เยื่อใย
แค่อ่านหนังสือโบราณแค่ไม่กี่เล่ม จะโชว์พาวแต่ก็ต้องมีขีดจำกัด ศิษย์พี่จือเหยียนเป็นที่รู้จักในนามของอัจฉริยะแห่งสามนักหนานสิง คนอย่างเจ้าเย่เหวยจะมีคุณค่าใดไปชี้แนะ พูดว่าอะไรนะ สามวิถี สี่วิถี
เซี่ยวฉีแสยยิ้มอดไม่ได้ที่จะดูถูกเย่เหวย บนใบหน้ามีรอยยิ้มขี้เล่นในใจแอบด่าเย่เหวยไม่เอาไหนจริงๆวิชาเทพเซียนที่ศิษย์พี่จือเหยียนร่ายจะผิดได้ยังไง เซี่ยวฉียิ้มอย่างเย้ยหยันมองไปที่เย่เหวยในใจคิด ครั้งนี้ศิษย์พี่จือเหยียนต้องลงโทษเจ้าแน่ แต่เซี่ยวฉีและผู้เรียนคนอื่นๆคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ขึ้น
พูดได้ดี
ศิษย์พี่จือเหยียนทึ่งไปสักพัก แล้วพูดอย่างชื่นชมมองด้วยสายตาที่มองเพชรงามเม็ดหนึ่ง ที่ยังไม่ได้เจียระไน โกรธทำไมนางถึงโกรธล่ะ ตอนที่หลินจือเหยียนรายวิชาเทพเซียนเธอก็จงใจเหลือข้อผิดพลาดไว้ เพื่อทดสอบการหยั่งรู้ทางวิญญาณของเย่เหวย ตอนนี้เย่เหวยรู้ข้อผิดพลาดนี้ นางจึงดีใจอย่างมากจะโกรธได้อย่างไรล่ะ ถึงเป็นแค่ผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นแรกแต่มีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่หลักแหลม จนทำให้รู้สึกทึ่งจริง พรสวรรค์ของเย่เหวยไม่เลวจริงๆถ้าเกิดได้รับการฝึกฝนที่ถูกวิธี อนาคตต้องสว่างไสวอาจจะเป็นจอมยุทธได้ และจะพัฒนากลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียนในเมืองชิงเหยี่ยว ใน10 คนจะมีคนหนึ่งที่สามารถฝึกเป็นจอมยุทธได้ แต่ภายในผู้คนเป็นพันเป็นหมื่นไม่มีสักคนที่กลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ทั้งเมืองชิงเหยี่ยวคนที่กลายเป็นปรมาจารย์อัครเซียน มีเพียง3 คนเท่านั้นเอง ปรมาจารย์เทพเซียนนอกจากจะสร้างวิชาเทพเซียนเอง ยังมีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่แกร่งกล้าสามารถมองเห็นข้อบกพร่องในวิชาเทพเซียน ช่วยผู้อื่นให้บรรลุวิชาเทพเซียนเป็นความสามารถที่ทำให้ผู้คนประหลาดใจ ดังนั้นปรมาจารย์แห่งอัครเซียนจึงจะเป็นผู้ที่มีศักดิ์สูงส่ง หลินจือเหยียนเผยความดีใจออกมาสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อจะเก็บความดีใจในใจไว้ สายตาจ้องมองเย่เหวยแล้วพูดว่า
เจ้าคิดว่าควรแก้ผิดอย่างไร
เย่เหวยสามารถชี้จุดที่ผิดได้ การหยั่งรู้ทางวิญญาณก็เลยเวเดียวกันแล้ว
จะบอกศิษย์พี่จือเหยียนถึงวิธีที่ทำให้วิชาเทพเซียนสมบูรณ์ดีหรือเปล่า
เย่เหวยขมวดคิ้วถึงแม้เขารู้ว่าจะต้องแก้ไขยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเขาพูดออกไปจะเป็นการสร้างความประหลาดใจให้คนอื่นหรือเปล่า เห็นสายตาของเพื่อนนักเรียนต่างมองมาที่เขา เย่เหวยเกิดลังเลขึ้นมาเขาฝันเห็นเรื่องเซียนบนเขาเหวยเออ แต่เขาไม่มีทางบอกให้คนอื่น ตอนนี้เขาแค่อยากตั้งใจเรียนให้มากที่สุด ไม่อยากให้คนอื่นให้ความสนใจเขามาก
วิชาเทพเซียนที่ศิษย์พี่จือเหยียนร่ายออกมานั้นมีปัญหาจริงๆ น่าจะเป็นศิษย์พี่จือเหยียนตั้งใจทำไว้ แต่ว่าเย่เหวยสามารถชี้จุดที่ผิดได้ออกมาจริงๆ
นักเรียนในห้องต่างมองเย่เหวย ส่งเสียงซุบซิบเป็นผู้เรียนในสำนักหนานชิง ทั้งยังเป็นแค่ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นต้น แต่พวกเขาเห็นชัดเจนว่าเย่เหวยหาจุดที่มีปัญหาของวิชาเทพเซียนได้ แสดงให้เห็นว่าอะไร มีแค่คนที่มีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่แข็งแกร่งเท่านั้น ถึงจะสามารถระบุตำแหน่งที่พลังหยวนที่ไหลผ่าน และตรวจสอบความผิดปกติของวิชาเทพเซียนได้ เซี่ยวฉีกำหมัดแน่นดวงตาแดงก่ำและพยายามห้ามตัวเองไว้ เพราะโชคช่วยจึงทำให้เย่เหวยเดาถูก แต่ไฟแห่งแรงอิจฉาก็ลุกขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่
ไม่มีทาง เย่เหวยไม่มีทางมีพรสวรรค์ของปรมาจารย์แห่งอัครเซียน เพราะดวง ต้องเป็นเพราะโชคช่วย เพราะโชคหล่นทับวันนี้เย่เหวยแค่เดาถูก เจ้านั่นเป็นคนไร้ประโยชน์ เป็นคนไร้ประโยชน์ที่รู้กันทั่วหนานซิง จะกลายเป็นผู้มีพรสวรรค์ของปรมาจารย์แห่งอัครเซียนได้ยังไง
เซี่ยวฉีเข้าใจตำแหน่งปรมาจารย์แห่งอัครเซียนชัดเจนดี แต่พรสวรรค์การรับรู้ทะเลของเย่เหวยเป็นสีชาติ แค่ได้กลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการของสำนักหนานซิงก็จะให้ความนับถือเคารพเย่เหวย อีกทั้งปรมาจารย์แห่งอัครเซียนเป็นความหวังของผู้อื่น ว่าจะเป็นบุคคลที่จะสามารถบรรลุการรับรู้ทะเลได้ เจ้าคนไร้ค่าไม่เอาไหนจู่ๆก็กลายเป็นความหวังที่จะได้เป็นอัจฉริยะ ปรมาจารย์แห่งอัครเซียนจะข้ามหน้าข้ามตาของเขา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ตาลปัตรอย่างนี้เซี่ยวฉียอมรับไม่ได้
เย่เหวยมีพรสวรรค์ที่จะได้กลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน หมดกันหมดกันพอดีปกติข้าแกล้งเจ้านั่นไว้เยอะ คงไม่แก้แค้นข้าในภายหลังใช่ไหม
หนึ่งในผู้เรียนที่ตัวโตแสดงสีหน้าตกใจออกมา เขาตัดสินใจว่าหลังจากเลิกคาบเรียนนี้จะไปขอโทษเย่เหวย ความโกรธของปรมาจารย์แห่งอัครเซียนอย่าว่าแต่เขาเลย แม้แต่คนในตระกูลเขาก็รับไม่ได้
จะโทษก็คงต้องโทษเซี่ยวฉีถ้าไม่ใช่เพราะเขาข้าจะแกล้งเย่เหวยทำไม
นักเรียนตัวโตคนนั้นบ่น หลังจากที่เย่เหวยเผยให้เห็นถึงการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่หลักแหลม ผู้เรียนต่างให้ความสำคัญเย่เหวยก็มากขึ้นมากกว่าเซี่ยวฉี เป็นหัวหน้าห้องของชั้นเรียนขั้นต้นห้อง3แล้วยังไง เป็นผู้ฝึกตนดวงดาราขั้นที่5แล้วยังไง พ่อแม่เป็นอาจารย์สอนชั้นเรียนขั้นสูงแล้วยังไง ทั้งหมดเมื่อเทียบกับคำพูดของปรมาจารย์แห่งอัครเซียนก็เทียบกันไม่ได้ เย่เหวยแค่แสดงออกมาว่าอาจจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ผู้เรียนในห้องต่างมองเขาด้วยสายตาที่เคารพนับถือ สามารถเดาภาพปรมาจารย์แห่งอัครเซียนได้เลย ว่ามีตำแหน่งสำคัญขนาดไหนกับยุทธภพนี้ นักเรียนหญิงที่แต่ก่อนไม่เคยสนใจเย่เหวย ตอนนี้ต่างมองและให้ความสำคัญกับเย่เหวย คลื่นในใจของพวกนางซัดเข้ามาเป็นระลอกระลอก ถึงแม้ฐานะทางบ้านของเย่เหวยไม่ได้สูงส่ง แต่นั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เย่เหวยในตอนนี้แสดงความสามารถออกมาบ้างแล้ว คาดว่าอีกไม่นานก็จะมีปรมาจารย์แห่งอัครเซียนเล็งเห็นเขา แล้วเกรงว่าเขาจะกลายเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์แห่งอัครเซียน ตอนนั้นฐานะทุกอย่างของเขาก็จะเปลี่ยนไป ยืนอยู่หน้าห้องแล้วมีสายตามากมายจ้องมองมาที่เขา เย่เหวยก็ได้แต่หัวเราะเยาะตัวเองแล้วส่ายหัวอย่างตรงๆ ถึงแม้ในห้องนี้จะมีเหล่าผู้เรียนหญิงหลายคนที่หน้าตาดีที่กำลังมองมาที่เขาอย่างมีนัย แต่เขากลับไม่ได้รู้สึกสนใจหรือใส่ใจในตัวพวกนางเลย เย่เหวยเห็นจนชินแล้วกับการที่อวยคนเพราะมองแค่ภายนอก ในห้องนี้ที่เขาเรียกว่าเพื่อนได้เต็มปากก็มีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย เย่เหวยนึกถึงค่าสอนของพ่อแม่ขึ้นมาคำที่ว่า เวลาที่เราร่ำรวยคนที่อยู่ข้างเราอาจจะเป็นเพื่อนเทียม แต่เวลาเราตกระกำลำบากคนที่ยังอยู่ข้างเราต่างหากที่เป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้จะไม่มีวันดูถูกเราเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยาก หลินจือเหยียนเห็นว่าเย่เหวยไม่ตอบสักทีก็ถอนหายใจ การจะให้ผู้เรียนในชั้นเรียนขั้นต้นแก้ไขอักขระเซียนจริงอยู่ว่าเป็นเรื่องยาก แต่เย่เหวยสามารถชี้จุดที่ผิดได้บ่งบอกให้รู้แล้วว่าเย่เหวยมีพรสวรรค์ ที่อาจจะเป็นปรมาจารย์แห่งอักขระเซียนได้ ซึ่งมีพรสวรรค์ที่เขาอาจจะได้เป็น แต่ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายจะเป็นปรมาจารย์อัครเซียนผู้สูงส่งได้หรือเปล่า ถ้าเย่เหวยอิงตามความรู้สึกแล้วสามารถแก้ไขอักขระนี้ได้ ก็มีโอกาสเยอะมากที่เย่เหวยจะเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียน บรรลุความรู้อัครเซียน รับรู้ปัญหาของวิชาเทพเซียน นั้นเป็นแค่พื้นฐานหน้าที่ของปรมาจารย์แห่งอัครเซียน คือบรรลุวิชาเทพเซียนสร้างวิชาเทพเซียนของตน สู่หนทางแห่งการเป็นเซียนถ้าหากเย่เหวยสามารถบรรลุวิชาเทพเซียนแล้ว ก็อาจจะกลายเป็นปรมาจารย์แห่งอัครเซียนอย่างแท้จริง หลินจือเหยียนในใจคิดว่าตัวเองใจร้อนเกินไปแล้ว ตอนที่ 6 ผิดพลาด3จุด เห็นว่าเย่เหวยไม่ตอบสักที หลินจือเหยียนจึงถามอีกรอบ
เจ้าคิดว่าอักขระเสียงข้อนี้ต้องแก้ไขอย่างไร
หลินจือเหยียนหวังว่าเย่เหวยจะให้คำตอบ
อันนี้
เย่เหวยกำลังคิดอยู่ว่าจะหลบไม่ตอบคำถามอย่างไง ในขณะที่เย่เหวยกำลังลังเลเสียงระฆังก็ดังขึ้น เลิกเรียนแล้ว เย่เหวยแอบถอนหายใจเบาๆมองหลินจือเหยียนแล้วยิ้ม
ศิษย์พี่จือเหยียนเลิกเรียนแล้ว คำถามนี้เรามาต่อกันครั้งหน้าดีกว่า
เย่เหวยเอามือเกาหัวแล้วพูดเลิกเรียนแล้วตัวเองก็ไม่ต้องลังเลแล้ว หลินจือเหยียนเป็นเพียงอาจารย์ที่มาสอนแทน โอกาสสอนแทนน้อยมากซึ่งก็หมายความว่าเย่เหวยรอดแล้ว
คนอื่นเลิกได้เย่เหวยตามข้ามา
หลินจือเหยียนพูด เย่เหวยมีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่แข็งแกร่ง เป็นบุคคลอัจฉริยะ เธอกำลังคิดอยู่ว่าจะฝากเย่เหวยกับปรมาจารย์แห่งอัครเซียนท่านไหนดี เย่เหวยนึกไม่ถึงว่า ถึงจะเลิกเรียนแล้วแต่หลินจือเหยียนก็จะไม่ปล่อยเขา จึงได้แต่เดินตามหลินจือเหยียนไปอย่างทำอะไรไม่ได้เดินออกไปจากห้องเรียน เห็นเย่เหวยถูกหลินจือเหยียนเรียกไปในห้องก็เหมือนมีระเบิดลงต่างพูดวิจารณ์กันยกใหญ่
นึกไม่ถึงเลยว่าเย่เหวยที่แทบจะไม่มีพรสวรรค์ แต่มีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่ยอดเยี่ยมมากขนาดนี้
ไม่รู้ว่าศิษย์พี่จือเหยียนจะเรียกเขาไปทำไม มีการหยั่งรู้ทางวิญญาณที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้น น่าจะพาไปฝากกับปรมาจารย์แห่งอัครเซียนท่านใดท่านหนึ่ง ได้กลายเป็นศิษย์ของปรมาจารย์แห่งอัครเซียน
คนในห้องต่างพากันอดอิจฉาไม่ได้ เมื่อก่อนพวกเขาต่างดูถูกเย่เหวยเพราะเขามีพรสวรรค์การรับรู้ทะเลเป็นสีชาติ แต่มาวันนี้พวกเขาต่างต้องแหงนมองเย่เหวย เฉาหนิงและผู้เรียนบางกลุ่มที่ยังพอพูดคุยกับเย่เหวยบ้างต่างก็รู้สึกดีใจแทนเย่เหวย และเหมือนคนอื่นๆด้วยเช่นกันที่เต็มไปด้วยความอิจฉา
พวกเจ้าหุบปากให้หมด
เซี่ยวฉีตบโต๊ะเสียงดังแขนมีเส้นเลือดปุดขึ้นมา เมื่อก่อนเย่เหวยถูกเขาเหยียบย่ำไว้ที่ใต้เท้ามาตลอด แต่แล้ววันหนึ่งกลับมีพรสวรรค์ที่เหลือเชื่อขึ้นมา หวยออกที่เขาถูกผู้คนอิจฉาในใจจึงรู้สึกไม่พอใจ
เพราะอะไร ทำไมคนที่มีการหยั่งรู้ทางวิญญาณถึงไม่ใช่ข้า ทำไมคนที่ศิษย์พี่จือเหยียนมองหาจึงไม่ใช่ข้า
ในใจเซี่ยวฉีเต็มไปด้วยความไม่พอใจ หลินจือเหยียนเพิ่งอายุ15แต่เป็นนักเรียนผู้ฝึกตนดวงดาราขั้น10ที่กำลังจะกลายเป็นจอมยุทธที่สำคัญหน้าตาสวยร่างกายพริ้วไม่มีที่ติ เป็นที่รักของผู้พบเห็นทั้งหนานซิงมีไม่ถึง3คนที่เหมาะสมกับศิษย์พี่จือเหยียน ซึ่งหนึ่งใน3คนที่เหมาะสมกับศิษย์พี่จือเหยียนไม่มีเย่เหวยแน่นอน ถึงแม้จือเหยียนจะเป็นคนอ่อนโยนแต่เมื่อคลุกคลีกับผู้อื่น จะทำให้ผู้อื่นไม่ค่อยกล้าเข้าหาแต่ว่าในครั้งนี้เดินไปพร้อมกับบุรุษ เรียกความสนใจมากมายจากผู้เรียนในสำนักหนานชิง ผู้คนต่างคาดเดาว่าบุรุษที่เดินตามข้างๆนั้นคือผู้ใด พอมีสายตาจากทั่วทุกทิศจับจ้องมาเย่เหวยคิดในใจ ถ้าเกิดว่ามีใครได้เป็นคนรักของหลินจือเหยียนแล้วก็ ใจต้องเข้มแข็งมากแน่ๆต้องรับสายตาที่จ้องมองอย่างศัตรูนี้ไม่งั้นจะลำบากโชคดีที่เย่เหวยไม่ใช่ เดินลัดทางที่เทหินกรวดไว้ที่ปูลาดเกือบครึ่งหนึ่งของสำนักหนานซิง เย่เหวยเดินตามหลินจือเหยียนจนมาถึงหน้าประตูใหญ่ เรือนชิงหลวน เรือนชิงหลวนเป็นหนึ่งในหอพักของนักเรียนหญิง มีเพียงผู้เรียนที่เป็นสตรีในชั้นเรียนขั้นสูงจนกลายเป็นจอมยุทธแล้ว หรือเป็นนักเรียนอัจฉริยกรรม เตรียมจะเป็นจอมยุทธเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์อยู่ที่เรือนชิงหลวน ถึงแม้จือเหยียนไม่ได้เป็นนักเรียนในชั้นเรียนขั้นสูง แต่อีกสักพักก็จะเปลี่ยนจากระดับธรรมดาเป็นจอมยุทธ แน่นอนว่านางมิสมควรที่จะได้พักที่นี่ ในสำนักหนานซิงชั้นเรียนขั้นต้นมี 38 ห้อง ชั้นเรียนขั้นกลางมี 36 ห้อง ชั้นเรียนขั้นสูงมี 25 ห้อง แล้วอีกอันที่เป็นระดับอัจฉริยะ โดยรวมแล้วมีผู้เรียนทั้งหมด 5,370 คน แต่ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะพักที่เรือนชิงหลวนนี้มีไม่ถึงหลักร้อยคน มองเข้าไปในเรือนชิงหลวนมีความโดดเด่นเฉพาะตัวเป็นตึก3ชั้น ในหัวเย่เหวยนึกถึงภาพที่เกิดขึ้นเมื่อครึ่งปีที่แล้วขึ้นมา มุมปากยิ้มเบาๆเป็นรอยยิ้มที่หัวเราะเยาะตัวเอง
เร็วๆ
หลินจือเหยียนพูดให้เย่เหวยรีบเดินตาม
ได้
เย่เหวยพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้เดินตามหลินจือเหยียนเข้าไปในเรือนชิงหลวน
ข้าเคยแอบสัญญาไว้ว่าจะไม่มาเหยียบที่เรือนชิงหลวนอีก เอ๋
คิดถึงสตรีที่ชื่อหลินหยา เย่เหวยส่ายหัวไปมาแล้วแอบถอนหายใจเบาๆเวลาเปลี่ยนคนให้สองคนที่สนิทยิ่งนานวันยิ่งห่าง แต่ข้าก็จะไม่มีวันย่ำอยู่ที่เดิม เย่เหวยแอบทำหมัดแล้วเชิดหน้าขึ้นเปล่งประกายความเชื่อมั่นในตัวเอง เย่เหวยเดินเข้าไปในเรือนหลังหนึ่งตรงหน้าเป็นตึกเล็กๆเย่เหวยตะลึงเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจื่อเหยียนมีเรือนเล็กๆเป็นของตัวเอง ในเรือนชิงหลวนผู้เรียนธรรมดาทั่วไปจะถูกจัดให้อยู่ในหอพักและอยู่รวมกัน นึกไม่ถึงว่าหลินจือเหยียนจะมีความเป็นอยู่ที่พิเศษมากกว่าผู้อื่น ฐานะของหลินจือเหยียนไม่ธรรมดาจริงๆเดินเข้าไปในห้องฝึกกว้างขวางจือเหยียนอาศัยความนึกคิดเป็นปากกา พลังหยวนเป็นหมึกสักพักก็เขียนอักขระเซียน36วิถีออกมา แล้วทั้งหมดก็รวมกันกลายเป็นคลื่นทะเลซึ่งก็คือกระบวนท่าฝ่ามือคลื่นวารี3เท่า
เย่เหวยเจ้าลองบอกดูสิว่าฝ่ามือคลื่นวารีสามเท่านี้ผิดตรงไหน
หลินจือเหยียนยังคงไม่ละความพยายาม
ศิษย์พี่จือเหยียนถ้าเกิดว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ ความผิดพลาดในอัครเซียนนั้นศิษย์พี่ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นใช่ไหม แล้วอย่างนี้ข้าจะชี้แนะการเขียนแบบสมบูรณ์ได้หรือเปล่าจะมีประโยชน์อะไร
เย่เหวยหัวเราะแห้งๆพร้อมถาม
สำคัญแน่นอน ถ้าเกิดว่าเจ้าแก้ไขจุดที่ผิดพลาดได้ ข้าก็จะสามารถแนะนำเจ้าให้เป็นศิษย์ของปรมาจารย์อัครเซียนผู้ยิ่งใหญ่
หลินจือเหยียนพูดเบาๆแต่หนักแน่น
ถ้าเกิดว่าเจ้าแก้ไขไม่ได้ ข้าก็จะสามารถแนะนำให้อาจารย์อัครเซียนอีกท่านหนึ่ง
คำพูดของหลินจือเหยียนทำให้เย่เหวยรู้สึกตื้นตัน จริงๆแล้วหลินจือเหยียนอยากช่วยเขาหรือนี่ เย่เหวยรู้สึกซาบซึ้งใจที่นางช่วยเขาไว้ ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้แสดงพรสวรรค์ หลับในคาบที่หลินจือเหยียนสอน แต่นางไม่โมโหแถมยังสอนเขาตอนนี้แสดงพรสวรรค์ออกมาแล้ว หลินจือเหยียนยังเตรียมตัวแนะนำให้ปรมาจารย์อัครเซียนรับเป็นศิษย์ หลินจือเหยียนเป็นเพียงอาจารย์ที่มาสอนแทน แต่กลับหาอะไรมากกว่าอาจารย์ท่านอื่นที่เป็นอาจารย์ประจำเย่เหวยรู้สึกเคารพหลินจือเหยียนขึ้นมาจากใจจริง เย่เหวยพูดอย่างไม่ปิดบังอีกต่อไป
ศิษย์พี่จือเหยียนวิชาเทพเซียนที่ไร่มาบทนี้ มี3จุดที่ผิดพลาด
ท้องฟ้าทั้งหมด36วิถีก้าวไปข้างหน้า2ก้าว เดินไปยืนข้างๆศิษย์พี่จือเหยียนตั้งใจจะชี้จุดผิด3จุดที่เห็นได้อย่างชัดเจน แต่ระหว่างนั้นจือเหยียนไม่เคยทราบมาก่อนว่าเย่เหวยมองจุดผิดออก3จุด แต่เย่เหวยกลับเข้าใจว่าหลินจือเหยียนก็รู้เรื่องนี้
ผิด3จุด เจ้ามองออกว่าเขียนผิดไว้3จุดหรือ
หลินจือเหยียนจ้องอย่างทึ่ง พยายามปรับตัวแล้วคิดตัวเองตั้งใจเขียนผิดไว้แค่จุดเดียว แต่ทำไมเย่เหวยถึงเห็นจุดผิดถึง3จุด จบตอนที่6โปรดติดตามตอนต่อไป